วันนี้ค่ะจีน่ามีวิธีมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะเพื่อจะทำให้เราเนี่ยจำชื่อคนได้ดีมากยิ่งขึ้น วิธีนี้นะคะจะเป็นวิธีที่แสดงถึงความมีมารยาททางสังคมของเราแล้วเนี่ยยังเป็นวิธีที่ช่วยให้เราจำชื่อคนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยทุกครั้งที่ได้รับนามบัตรมาค่ะทวนชื่อของเขาหรือถามอะไรที่เกี่ยวกับชื่อของเขาค่ะเช่นโอ้ขอบคุณค่ะชื่อคุณปิยณัฐนะคะคุณปิยณัฐนัทนี่สะกดโดยนอเนนไม่หันอากาศถอฐานไม่มีการันนะคะแบบนี้ค่ะก็เท่ากับเราได้พูดชื่อเขาอยู่ในสมองเราตั้งหลายครั้งแน่ปิยณัฐปิยณัฐปิยณัฐแต่เพื่อนๆเคยเจอไหมคะทวนก็แล้วเวลารับนามบัตรก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราพูดชื่อคุณปิยณัฐหลายรอบเราจะได้เจอกับเขาในตัวจริงเลยค่ะคุณปิยณัฐตัวจริงเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของความจำสอนเรื่องความจำค่ะวันนี้เขาก็จะมาแชร์ค่ะว่าเราจะทำยังไงที่จะจำชื่อคนได้เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยค่ะ
อีกหนึ่งเทคนิคง่ายๆนะครับที่เราจะพยายามจำชื่อของเพื่อนหรือลูกค้าคนใหม่เราให้แม่นยำก็คือ การใช้เทคนิคในการเชื่อมโยงชื่อของเขาเข้ากับลักษณะเด่นบนใบหน้า สมมติว่าเรามาเจอเพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้เขาบอกแนะนำตัวเองว่าชื่อคุณคิม แล้วก็ดูว่าเอ๊ะลักษณะเด่นบนใบหน้าของคุณคิมเนี่ยมีอะไรบ้าง อาจจะเป็นจมูกที่ค่อนข้างจะโตกว่าปกติ หรืออาจจะเป็นเรื่องของตา ตาเนี่ยเป็นอะไรที่เด่นมากเลยสำหรับคุณคิม ตาเขาค่อนข้างหยีเหมือนกับคนเกาหลีเลย แล้วพอดีคำว่าคิมนะครับผมก็เป็นนามสกุลของคนเกาหลีเช่นกัน ฉะนั้นครั้งต่อไปที่เราเจอคุณคิมปุ๊บเราสังเกตมองพุ่งไปที่ตาของเขาตาตี่อ๋อคนคนนี้ชื่อคิมนั่นเอง
จีน่าขอลองเทคนิคของคุณปิยณัฐที่เขาแชร์ให้พวกเรานะคะเอาชื่อเขาเลยคุณปิยณัฐเนี่ยชื่อเล่นเขาชื่อนัทค่ะถ้าจะต้องลิงก์ส่วนที่สำคัญบนใบหน้ากับชื่อของเขาจีน่านึกถึงนัทที่แปลว่า ทีนี้ถั่วอะไรที่จะไปลิงก์กับหน้าเขาถั่วโกแก่ค่ะ กลมๆใส่แว่นด้วยก็จะลิงก์กับตัว character ของคุณนัทเลยก็นี่น่าจะเป็นวิธีที่ทำให้จำชื่อได้ว่าคุณปิยณัฐชื่อเล่นชื่อนัทนะคะ
การจดจำชื่อคนโดยอาศัยเทคนิคนี้จะทำให้เราสามารถจดจำชื่อของเขาได้นานขึ้นกว่าเดิม เคยไหมครับ เราเคยเห็นคนคนนี้มาก่อนจำหน้าเขาได้แต่จำชื่อไม่ได้ ก็เพราะว่าเราไม่เคยลิงก์ชื่อของเขาเข้ากับตัวใบหน้าของเขาเลย ครั้งต่อไปที่เราเจอคนคนใหม่ ตั้งใจฟังชื่อของเขา พยายามลิงก์ชื่อของเขาเข้ากับลักษณะเด่นบนใบหน้า เท่านี้เราก็จะสามารถจำชื่อของเขาได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิมครับ
สุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะคะไม่ต้องไปบอกเจ้าตัวหรือคู่สนทนาของเรานะคะว่านี่เธอเนี่ยฉันใช้เทคนิคนี้ในการจำชื่อเธอนะฉันจำว่าเธอเป็นหน้าถั่ว ไม่ต้องไปบอกเขานะคะแล้วทุกครั้งที่เราเจอเขายิ้มเรียกชื่อเขาอย่างถูกต้องฉะฉานรับประกันเลยค่ะว่าเขาจะรู้สึกประทับใจแล้วก็ชื่นชมว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับเขาแล้วก็จดจำชื่อเขาได้อย่างดี